สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทำขนมถ้วยฟูกันค่ะ แป้งนุ่มๆน่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง เตรียมส่วนผสมทั้งหมดให้พร้อมค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็มาเตรียมร่อนแป้งค่ะ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปค่ะ ตามด้วยผงฟูค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่นมจืดลงไปค่ะ ค่อยๆเทค่อยๆผสมแบบนี้นะคะ จนกว่านมจะหมดนะคะ จากนั้นเราก็จะหยดกลิ่นมะลิลงไปค่ะ ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาแบ่งแป้งให้ได้สามส่วนเท่าๆกันแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็มาเตรียมผสมสีค่ะ วันนี้เราใช้สีเขียวนะคะ ส่วนสีนะคะเราก็เลือกตามชอบเลยค่ะ ชอบสีเข้มก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนะคะ เราก็จะได้ส่วนของสีเขียวแบบนี้นะคะ ทำสีต่อไปค่ะ เราจะผสมสองสีนะคะ อันนี้เป็นสีส้มแดงนะคะ แล้วก็สีเขียวนะคะ ผสมให้ได้สีส้มนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้สีส้มแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ไปเตรียมพิมพ์นะคะ วันนี้เราใช้เป็นถ้วยจีบนะคะ แล้วก็ถ้วยกระดาษค่ะ อันนี้ก็เลือกตามชอบเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะหยอดแป้งลงไปในถ้วยเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ สูตรนี้นะคะ ได้ทั้งหมดหกถ้วยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไม้จิ้มฟันนะคะ แล้วก็จะกรีดเป็นเส้นกากบาทนะคะ บนหน้าขนมนะคะ เวลาเรานำไปนึ่งนะคะ ขนมเราจะได้หน้าสวยค่ะ ทำให้หมดทุกชิ้นเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไปนึ่งกันค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ น้ำเดือดแบบนี้นะคะ นำขนมลงไปนึ่งเลยค่ะ นึ่งแบบนี้ประมาณห้าวินะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝานะคะ นึ่งต่อไปอีกสิบนาทีค่ะ แล้วก็หรี่ไฟให้เหลือไฟกลางนะคะ ตอนนี้ขนมที่เรานึ่งไว้ก็ครบเวลาแล้วค่ะ เราก็มาเปิดดูกันค่ะ นี่นะคะ ขนมที่เรานึ่งไว้นะคะ สวยทุกชิ้นเลยค่ะ จากนั้นเราก็ปิดไฟนะคะ นำออกจากเตาได้เลยค่ะ แล้วก็นำไปผึ่งในตะแกรงนะคะ รอให้เย็นก่อนนะคะ ค่อยมาจัดเสิร์ฟกันค่ะ เราก็จะนำออกจากถ้วยนะคะ ขนมเราจะได้ไม่แฉะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมถ้วยฟูของเรา น่าทานมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทำไม่ยากด้วยนะคะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ